ทุกคนคะมื้อนี้นุ้ยสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ดเฟียงกองเตี้ยที่ออกหลายคักอีหลีค่ะหลายคักหลายแน่เอาเป็นว่าออกเต็มไปเบิดค่ะมีแต่เห็ดเฟียงค่ะเปิดเฟียงขึ้นมานี่มีแต่ดอกเห็ดค่ะ สวนเห็ดเฟียงกองเตี้ยสวนนี้เป็นสวนของไอจิตอยู่อำเภอซองดาวจังหวัดสกลนครเด้อจ้า ถ้าผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่นุ้ยเคยเก็บไปปีกายนี่ก็สวนของไอจิตนี่ละจ้าเพิ่นปลูกเห็ดเฟียงได้เก่งอีหลีค่ะเพิ่นปลูกได้ดอกงามแล้วก็ออกดอกดีคักจ้าเปิดเฟียงขึ้นมานี่เอาเป็นว่าเต็มอากลากค่ะเห็ดเฟียงสวนอายเพิ่นเกิดดีคักอีหลีค่ะออกดอกงามแห้งค่ะนุ้ยอ่อนซ่อนหลายจ้าเบิ่งแน่อ่อนซ่อนคักแบบว่าดอกมีแต่ดอกงามๆค่ะเก็บมวนเก็บเพิ่นอีหลีจ้ามื้อนี้นุ้ยก็ตื่นแต่เด็กแต่เช้าค่ะไอจิตเพิ่นว่าสาวนุ้ยเจ้าต้องมาฮอดแต่เช้าเด้อเพราะว่าเห็ดเฟียงนี่ถึกแดดบ่ได้เด้อายเพิ่นก็สิมีเวลาเก็บของเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นต้องฟ้าวเก็บแต่เด็กแต่เช้าค่ะอย่าให้พ้อแสงแดดเด้อจ้าเพราะว่าเห็ดเพิ่นสิเสียเนาะค่ะเพิ่นก็สิมีวิธีการดูแลค่ะนุ้ยยอมรับได้ว่าไอจิตนี่เพิ่นปลูกเห็ดเฟียงได้งามอีหลีค่ะนุ้ยเคยเก็บกับอายเพิ่นมาสองปีแล้วค่ะปีกายก็เก็บออกหลายคือกันค่ะอันนี้ถือว่าออกชุดแรกสำหรับอ่าอายเพิ่นว่าตอนนี้ยังบ่หลายปานใดค่ะเดี๋ยวสิออกหลายคักกว่าเก่าค่ะเดี๋ยวนุ้ยสิมาเก็บให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้บรรยากาศการเก็บเห็ดเฟียงก็ม่วนหลายจ้าเก็บไปก็อ่อนซ่อนไปค่ะหลายแห้งอีหลีจ้าเต็มอากลากค่ะเอาเป็นว่าจังซั่นเลยค่ะออกดอกงามอีหลีค่ะออกแบบแน่นๆเลยค่ะที่ๆกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการปลูกเห็ดเฟียงก็สิมีหลากหลายวิธีเนาะจ้าบางคนเพิ่นก็สิมีโรงเรือนการปลูกเห็ดเฟียงเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าการปลูกเห็ดเฟียงกองเตี้ยเด้อค่ะปลูกใส่ไร่นานี่ล่ะค่ะไร่นาที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์และก็ใกล้แหล่งน้ำเด้อจ้าแล้วการปลูกเห็ดเฟียงก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อจ้าหลายๆคนปลูกอาจจะได้ผลผลิตบ่คือกันเด้อค่ะบางคนปลูกเห็ดบ่เกิดก็มีเด้อค่ะแต่ว่าบางคนปลูกก็ได้หลายจังซี่ล่ะค่ะไอจิตเพิ่นก็สิแบบว่ามีความรู้มีความชำนาญเกี่ยวกับเห็ดเฟียงเป็นอย่างดีเด้อค่ะปลูกปีใดก็ได้ออกหลายแบบนี้ล่ะค่ะได้ดอกหลายดอกแน่นดอกงามจังซี่จ้าแล้วก็บางคนก็สิมีคำถามว่าเห็ดแต่ละอ่าวิธีการปลูกนี่แซ่บต่างกันบ่สำหรับนุ้ยแล้วนุ้ยบอกเลยว่าต่างกันอยู่ค่ะบางคนปลูกโดยโรงเรือนก็สิมีวิธีการปลูกอีกแบบนึงอันนี้ปลูกใส่ไร่นาค่ะเป็นเห็ดเฟียงกองเตี้ยนุ้ยว่าการปลูกใส่ไร่นาแบบนี้นี่เวลาเอาไปแกงกินนี่สิได้รสชาติที่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะแซ่บเด้อค่ะเห็ดเฟียงเพิ่นนี่แกงแล้วหวานแซ่บอีหลีจ้านี่ล่ะค่ะไอจิตเพิ่นก็เก็บแต่เด็กแต่เช้าค่ะก็ได้หลายอีหลีจ้า สำหรับมื้อนี้นุ้ยก็เอาบรรยากาศบางส่วนมาให้ทุกคนได้ชมเด้อค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวรอให้เกิดหลายกว่านี้นุ้ยสิมาเก็บให้ทุกคนได้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะมื้อนี้นุ้ยก็สิฟ้าวเมือค่ะฟ้าวเมือปาดตีนเห็ดแล้วก็แกงใส่ผักติ้วค่ะแล้วก็ใส่ผักอีตูหอมๆซดน้ำร้อนๆค่ะคือสิแซ่บเนาะค่ะแล้วก็ผู้ใดที่อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงอำเภอซองดาวอยากได้เห็ดกับอ้ายเพิ่นไปแกงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หรือว่าสิเอาไปลงตลาดกะทักที่เอจิตเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศอีหลาน้อยยิ้มเป้ยเป้ยค่ะอุ้มเห็ดค่ะ ลูกสาวของเจ้าของสวนเห็ดนี่ล่ะจ้า มื้อนี้กะนุ้ยสิฟ้าวไปแกงเห็ดก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดมักแกงเห็ดรอเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้า แกงเห็ดใส่ผักติ้ว แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆสดน้ำร้อนๆโอ้ยแซ่บอีหลีเด้อ